Digimon Adventure Zero Two The Beginning ฉายแล้วนะทุกคน รีบไปดูกันก่อนที่รอบจะหมดกันเถอะ และภาคนี้พี่ปลายก็กลับมากำกับเสียงพากย์ภาษาไทย รวมถึงให้เสียงทาเครุและแองคิโลมอน เหมือนเดิมด้วยนะครับ อีกอย่างน้องไมค์ไมดาริน ก็บินตรงกลับมาจากญี่ปุ่น เพื่อกลับมาให้เสียงฮิคาริจังอีกด้วย ใครคิดถึงเสียงหวานๆใสๆของน้องไมค์ต้องไม่พลาดเลยนะ รวมถึงนักพากย์เด็กที่ถูกเลือกแก๊ง Zero Two และดิจิมอนคู่หู ก็กลับมาให้เสียงกันตามเดิมครบทุกคน แล้วก็ยังมีตัวละครใหม่อย่างรุย ที่ตอนเด็กนั้นให้เสียงโดยพี่พิมพ์ที่เคยให้เสียงมังกรซีซูในรายา แอนบุญช่วยจากแอมฟิเบีย และรุยตอนโตให้เสียงโดยพี่ก้าวเฉลิมพล ที่เคยให้เสียงทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรและน้องใหม่แกะกล่องสองคน ได้แก่น้องนิวและน้องคิง ที่มาจากการ์ตูนคลับอาคาเดมี่มาให้เสียงอุกโกมอนและอีโอริถึงจะเป็นงานแรกของทั้งสองคน แต่ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยละครับ ใครเป็นแฟนพากย์ไทยบอกเลยว่าจัดเต็มในทุกๆ ตัวละคร และใครเป็นแฟนแก๊ง 02 ก็จะได้เห็นว่าพวกเขาเติบโตเป็นยังไงกันบ้างนะ และฉากแปลงร่าง รวมร่างโจเกรสที่ทำใหม่ บอกเลยว่าสวยตาแตก โอ้โห ยิ่งดูในโรงยิ่งโคตรดี หนังนะครับจะมีความ dark นิดหนึ่งแอบน่ากลัวในบางช่วง แต่ก็ถือเป็นรสชาติใหม่ของดิจิมอนเลยก็ว่าได้ ตัวหนังจะพาเราไปตั้งคำถามว่า ถ้าหากว่าสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคู่หู คนกับดิจิมอนเนี่ยเป็นเพียงสิ่งที่ใครบางคนสร้างขึ้นมาจะทำยังไง ไปร่วมหาคำตอบพร้อมๆ กันในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ชอบไม่ชอบหรือว่ารู้สึกยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์คุยกันได้นะ แต่ส่วนตัวสำหรับพี่ปลายพี่ ReviewMan แล้วเนี่ย ได้ฟังเพลงที่แสนจะคิดถึง ได้ยินวอร์มอนเรียกหนูเคน <laughs> ได้เห็นฉากแปลงร่างที่มันสวยตาแตก ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของแก๊ง 02 นั่นก็ฟินอิ่มเอมใจแล้วครับ หนังมีฉายทั้งพากย์ไทยและซับไทยนะครับ ชอบแบบไหนเลือกดูแบบนั้นนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว รีบไปชมกันเลยอ่ะลืมบอกอย่างหนึ่งของแถมมากมายมหาศาลมาก ไม่ว่าจะการ์ดเกมดิจิมอนที่เป็นตัว promo แถมเฉพาะจากการดูหนังเท่านั้น หรือว่าตัวพิเศษที่ทาง SF ทำไว้ Exclusive เฉพาะเรื่องนี้เลย สวยมากๆ พลาดไม่ได้จริงๆ ของมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ รีบไปดูกันเถอะ